สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ทาร์ป Naturehike นะครับ เพิ่งของเพิ่งมาส่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่น ความยาวก็ห้าเมตร จุดห้านะครับ ความกว้างก็ สี่จุดหกห้า นะครับ อของเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวแกะด้วยกันนะครับ ก็เป็นทาร์ป แปดเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองแกะดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัดสินใจยากนะครับว่าช่วงนี้หน้าฝนก็อยากได้ของที่ดีๆนะครับ ก็เป็น Naturehike นะครับ ก็แปดเหลี่ยม เดี๋ยวมา แกะด้วยกันนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรมั่ง การ packing ก็ก็ดีนะครับ ของเพิ่งมาถึงนี่เองครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ก็จะห่อแบบ สองชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถุง ถุงเชือกนะครับ ถุงก็ ก็ดีนะครับ ถุงก็ดีนะครับ ก็จะมี มีค้อนให้ อ่าก็มีเชือก ก็มีเหล็กอย่างดีนะครับ โอ้โห สวยมากเลย เชือกก็หนานะครับ น่าจะมีอยู่ ก็จะมีอยู่มัดหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ หกอันนะครับหกอัน อ่า อันนี้ก็จะมีอยู่ สี่อันนะครับ ไม่รู้ว่าแบ่งยังไง อาจจะเป็นสายสั้นสายยาวนะครับ ส่วน สมอบกก็ ก็จะมีอยู่ สิบอันนะครับ สมอบก ก็ น่าจะขนาด เท่าไหร่ไม่ชัวร์นะครับ ก็จะเขาบอกมีเรืองแสงแล้วนะครับ อ่า ส่วนค้อนก็ก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะ ทนได้ขนาดไหน ก็ก็ถือว่าโอเคครับ มีแถมมา ส่วนเสาเขาเคลมว่ามัน หนาดีนะครับ แต่ ไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูหน้างานเลยกัน แกะมือเดียวนะครับ มือหนึ่งถ่าย วันนี้ทำงานคนเดียวครับ โอ้ เสานี่ก็ อื้อหือ ถือว่าใหญ่นะครับ ไม่รู้เป็นแบบเกลียวหรือเป็นแบบ อะไร เสาใหญ่นะครับ ก็จะมี มียี่ห้อให้ด้วยนะครับ มาดู มาดูผ้านะครับ ผ้าเขาบอกว่า ดีนะครับ ดี เขาบอกว่าผ้าดี เป็น กันน้ำกัน กันน้ำกันไอ้ ความร้อนได้ดีอ่ะ เดี๋ยวผมลองดู อันนี้จะเป็นขอบผมว่า ขอบมัน ถ้าเป็นตรงเสาก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นตรงเสานะครับ
ไหนอะเจอ
อันนี้ก็จะเป็นตรงเสานะลูก เสานะครับ ก็จะมี อันนี้ก็เป็นตรงเสาครับ ก็เสาใส่ทาร์ปก็จะมี ยี่ห้อ โอ้โห นี่ครับเขาบอกว่ากัน เคลือบ titanium นะครับ โอ้โห ก็เย็บตะเข็บ สวยนะครับ ก็ กันกระชากกันอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมชอบตรงนี้ว่ามีเคลือบกันร้อนกัน ยู วี นี่นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเสาหลัก อ่า อันนี้อะไรไม่รู้ สายยาวมากเลย ไม่รู้สายอะไรนะครับ เดี๋ยวตอนกลางเดี๋ยวผมก็จะรีวิวตอนกลางให้ดูนะครับ แต่สายอะไรไม่รู้ครับเนี่ยคือ สายให้มาอย่างเงี้ย แต่ก็ดูยาวนะครับ สายอะไร เดี๋ยวถ้าเกิดตอนกลางเดี๋ยวผมก็จะรีวิวอีกรอบนึง แต่เบื้องต้นคือแบบว่า อ่า น่าจะกันความร้อนกันได้ดีนะครับ ความหนาก็ โอเคนะครับ ก็ ต้านลมต้านอะไรน่าจะโอเค ส่วนขอบขอบก็ อาจจะเป็น น่าจะเป็นสายอย่างเงี้ยครับ ก็ ความคงทน ระหว่างการ เก็บเชือกก็ถือโอเคนะครับ อ่ารุ่นนี้ผมสั่งแปดเหลี่ยมนะครับ คือกะว่ากะ จะ cover เต็นท์ได้เลยนะครับ เพราะว่าล็อตก่อนสั่งมาคือแบบ ไม่เคลือบกัน ยู วี นะครับ ก็เลย ร้อนมาก รอบนี้ผมก็เลย กัดฟันซื้อเลยนะครับ ก็ใส่โค้ดส่วนลดหน่อยก็โอ้โหก็แจ่มนะครับ รุ่นนี้จะหายก็ ก็โชคดีนะครับ ที่ว่ามีโค้ดส่วนลดให้ซื้อก็แอป Shopee นะครับ ก็สามารถสั่งกดโค้ดดีๆ ขนาดไม่ใช่กดโค้ดวันที่แบบวันพิเศษนะครับ แค่วันธรรมดาผมก็ได้โค้ดก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ ก็โอเค อันนี้ก็จะเป็นขนาด ขนาด ห้าจุดห้า อ่า เราสามารถที่จะกางทาร์ปแบบพลิกไปพลิกมาหรือกลับด้าน บังแดดก็โอเคนะครับ อันนี้ผมตัดสินใจนานมากผมจะซื้อรุ่นนี้ได้ ผมก็ดูหลายยี่ห้อนะครับ แต่รุ่นนี้ตอบโจทย์ผมมากเลย ผมก็เลยซื้อเลยครับ เพื่อๆอาจจะเปลี่ยนเต็นท์เป็น Naturehike รุ่นใหญ่อนาคตนะครับ ก็ ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็เต็นท์ปัจจุบันก็แพงอยู่เหมือนกัน ก็ ใช้สักปีสองปี ไหนๆก็มีทาร์ปใหม่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะต่อเติมเต็นท์ใหม่ เป็น Naturehike ก็ได้ครับ เพราะว่า ลูกก็โตละ เราก็จะมีสองห้องนอน ก็ว่ากันไปนะครับ ครับผม อ่า ก็ เดี๋ยวจะ รีวิวต่อไปก็จะเป็นการกางทาร์ปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยว รอบหน้าคือจะเป็นกางทาร์ปแบบ อันนี้เขาให้มาสองเสานะครับ ก็ถือว่า ใหญ่มากนะครับ ครับผม ใหญ่มากครับ โอ้โห คือหนาจริงๆครับ ก็ น่าจะคงทนต้านลมต้านอะไรได้ แต่การประกอบนี่ผมว่า น่าจะหมุนเอานะครับ เดี๋ยว วันนี้ทำรีวิวมือเดียวด้วย ก็เลย ลำบากหน่อย อ่า อันนี้ อ๋อ เนี่ย ผมชอบตรง coating นะ ผมว่าน่าจะสบายแหละ ก็คือ ก็คือว่า กลางวันก็น่าจะร่มนะครับ ไม่ไม่แดดส่องผ่าน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็น่าจะไฮ ก็ถามเจ้าที่ว่า ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โอ้โห เป็น ทีแบ็ก ครับผม เขาก็เป็น ทีแบ็ก อ๋อครับผมครับ ครับผมก็ เดี๋ยว ต่อไปก็เดี๋ยวจะรีวิว อันนี้ก็โอ้โหสวยนะครับ สวย อันนี้ก็จะเป็นสีสวยนะครับ ส่วนผ้าก็โอ้โหหนาตึ๊บเลยครับ นี่ก็ อันนี้ก็เป็นสีเงินนะครับ นี่เป็นสีเงินนะครับ ก็จะมี ตานี่จะหาย นะครับ โอ้สวยครับ สวยสวยสวย ของแท้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อ่าแนะนำนะครับ ถ้าใครอยากได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่ครับ ที่ผมสอหามาก็ จะกัน ยู วี กันน้ำอะไร โอ้โห จำตัวเลขไม่ได้ แต่ถามว่าเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใน Shopee ได้เลยนะครับ ผมว่า ตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์ รุ่นนี้จะ cover กับการกางเต็นท์สบายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปก็ กดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวการกางทาร์ปหรือออกสนามให้ดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ